ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยหกสิบเก้า ผลของการโอนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ซึ่งให้เช่า ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง สัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ไม่ระงับไปเพราะเหตุโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินซึ่งให้เช่า วรรคสอง ผู้รับโอนย่อมรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของผู้โอนซึ่งมีต่อผู้เช่าด้วย ฎีกาสำคัญ เงินประกันการเช่าแม้ระบุไว้ในสัญญาเช่าก็เป็นเพียงสิทธิและหน้าที่อื่น มิใช่หน้าที่และความรับผิดชอบระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่า ตามที่ประมวลกฎหมายนี้กำหนดไว้ ซึ่งไม่ใช่สิทธิและหน้าที่ของผู้โอน ซึ่งมีต่อผู้เช่าที่รับโอนจะต้องรับไป ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา ห้าร้อยหกสิบเก้า วรรคสอง การคืนเงินประกันการเช่าจึงไม่ใช่หน้าที่ตามสัญญาเช่าที่ผู้รับโอนจะต้องรับผิดและปฏิบัติตามบทบัญญัติมาตรา ห้าร้อยหกสิบเก้า กำหนดให้ผู้รับโอนย่อมรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของผู้โอน ซึ่งมีต่อผู้เช่าด้วยนั้น ดังนี้ ผู้รับโอนจึงมีสิทธิรับเงินค่าเช่าที่ผู้เช่าต้องชำระหลังจากโอนกรรมสิทธิ์ และเงินประกันความเสียหายที่ผู้เช่าชำระให้แก่ผู้โอน ผู้โอนไม่มีสิทธิได้รับหรือยึดถือเงินดังกล่าวไว้ ต้องส่งมอบให้แก่ผู้รับโอนแม้ในเวลาต่อมาผู้รับโอนได้บอกเลิกสัญญาเช่าไปยังผู้เช่าก็ตาม สัญญาต่างตอบแทนยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดาเป็นเพียงบุคคลสิทธิ์ที่ใช้บังคับกันได้เฉพาะแต่ในระหว่างคู่สัญญาไม่ผูกพันบุคคลภายนอกผู้รับโอนที่ดินดังกล่าว เว้นแต่ผู้รับโอนที่ดินดังกล่าวจะได้ตกลงยินยอมผูกพันที่จะปฏิบัติตามสัญญาต่างตอบแทนยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดาแทนผู้ให้เช่าเดิม